Hello everyone, you're welcome to English class 6 นะคะสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ Unit 3 Our Lord Buddha นะคะใน Part 5 นะอยู่ใน Unit 3 เหมือนเดิมนะคะ เรื่องเดิมนะ แต่ว่าไปดูซิว่าวันนี้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ Let's go ไปกันเลยโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Let's read Let's read ก็คือเรามาฝึกอ่านกันนะคะ จะอยู่ในเนื้อเรื่องอันนี้จะอยู่ในหนังสือหน้า on page 30 นะคะ หน้าที่ 30 นะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนดูในคลิปไม่ชัดเจนก็เปิดหนังสือดูด้วยได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ในการเรียนเนี่ยนะคะ เราก็จะมีคำศัพท์นะให้นักเรียนจดคำศัพท์ไปด้วยนะคะ ให้เตรียมสมุดไว้นะ ซึ่งคุณครูก็มีใบความรู้ไว้ให้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าก็ให้นักเรียนเขียนนะคะ เขียนลงไปในสมุดบ้าง เพื่อที่จะจำคำศัพท์ได้นะคะ เพราะว่าคำศัพท์ในเนี้ยครูจะไม่ได้เขียนให้ในใบความรู้นะคะของนักเรียน โอเคไปดูเนื้อเรื่องกันนะคะสำหรับเนื้อเรื่องนั้นในที่นี้ก็คือ Life of the Lord Buddha Life of the Lord Buddha นะคะ Buddha ก็คือใครคะLord Buddha ก็คือพระศาสดาของศาสนาพุทธ ก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ โอเคมาอ่านเนื้อเรื่องไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะก่อนที่จะมาอ่านเนื้อเรื่องเราไปดูคำศัพท์กันดีกว่าคำศัพท์คำแรกนะคะ century คือคำนี้นะ century คำนี้ทำไมมันไม่เขียนเหมือนกันก็เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันกล่าวถึง ago ก็คือสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะเปลี่ยน y เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม es ก็คือคำว่า 25 25 คือเยอะนะคะ เป็นศตวรรษคือมีเยอะก็เลยทำคำนามตัวนี้ให้เป็นพหูพจน์โดยการเติมโดยการเปลี่ยน y เป็น i เราก็เติม es นะคะ century ตัวนี้ก็คือว่าศตวรรษหรือ 100 ปีที่แล้วนะคะคำว่า north north ตัวนี้นะคะหมายถึงเหนือหรือทิศเหนือนะคะ Rule of rule of ก็คือปกครองนะคะ born born เกิด ถ้าใช้กับพระพุทธเจ้าก็จะใช้คำว่าอะไรคะ ประสูติใช่ไหม โอเค ถ้าใช้กับบุคคลธรรมดาก็จะเป็นเกิดนะคะ Full moon night full moon night คืนพระจันทร์เต็มดวงนะคะ Forest forest ก็คือป่า Princess princess คือพระราชธิดาหรือเจ้าหญิงนะคะ คือเป็นลูกสาวของพระมหากษัตริย์นั่นเอง โอเค เมื่อเรารู้ความหมายของคำศัพท์แล้วนะคะ เรามาอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะ paragraph แรก อันนี้ถือว่าเป็น paragraph ที่1นะคะ อ่านไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ More than 25 centuries ago, in the north of India, there lived a king named Suddhodana. He was the ruler of the Sakya Kingdom. He and the Queen Sri Maha Maya นี่อ่านว่าสิริมหามายานะคะ Had ตัวนี้เราอ่านว่า had a son named Prince Siddhartha. The prince was born on the full moon night in May at the Lumpini Forest. He married his beautiful cousin, Princess Yasodhara, and they had a son named Rahul. โอเคนะ อีกเที่ยวหนึ่งนะคะ More than 25 centuries ago, in the north of India, there lived a king named Suddhodana. He was the ruler of the Sakya Kingdom. He and the Queen Sri Mahamaya had a son named Prince Siddhartha. The prince was born on the full moon night in May at the Lumpini Forest. He married his beautiful cousin, Princess Yasodhara, and they had a son named Rahul. โอเคนะคะเรามาดูความหมายกันนะ More than ก็คือมาก มากกว่า 25 ก็คือ 25 century ศตวรรษมาแล้วนะคะ In the north of India เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศอินเดีย There lived a king named สุทโธทนะ อันนี้คือชื่อของพระเจ้าแผ่นดินใน เมืองอะไรคะสักยะราชเนี่ยตรงเนี้ย ราชอาณาจักรสักยะแคว้นสักยะนั่นเองนะคะ He and the queen He ก็คือพระเจ้าสุทโธทนะ and the queen ก็คือพระราชินี ชื่อสิริมหามายา เนี่ยตรงนี้นะคะ had a son คือลูกชาย name Prince Siddhartha Prince ตัวเนี้ยนะคะ Prince เนี่ยก็คือ พระโอรสนะคะพระโอรสถ้าเป็น Princess ตัวนี้จะเป็นพระราชธิดานะคะก็คือเจ้าหญิง นะ Prince สิทธัตถะชื่อสิทธัตถะนะคะ The Prince เจ้าชาย was born on the full moon night in May May คือเดือนอะไรคะ January February March April May เดือนที่เท่าไหร่มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภานะคะ May ก็คือเดือนพฤษภา at the Lumpini Forest นะคะเกิดที่ ประสูติที่สวนลุมพินี นะคะ แล้วก็ marries ก็คือได้แต่งงาน นะคะกับลูกสาวนะคะที่ของญาติที่สวย Princess ยโสธราก็คือชื่อ องค์หญิงยโสธรา and they had a son มีลูกชาย name ราหุลนั่นเอง โอเค มาดูพารากราฟที่2นะคะพารากราฟที่ 2 ก็มาดูคำศัพท์กัน Palace ก็คือพระราชวัง Travel ก็คือท่องเที่ยว ท่องเที่ยวไปสำรวจไปนะคะ Find out find out ก็คือค้นพบ นะคะ suffer suffer ก็คือทรมานหรือเจ็บปวดนะคะ attain attain ก็คือบรรลุผลสำเร็จ Enlightenment enlightenment ก็คือตรัสรู้นะคะ Buddhist ก็คือพระพุทธเจ้านะคะอ่านอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ Palace travel find out suffer attain อันนี้ออกเสียงมา enlightenment นะคะ Buddhist นะทีนี้มาดูเนื้อเรื่องกันนะคะ อ่านไปพร้อมๆกันนะคะ At the age of 29, he left the palace and traveled to find out how to stop suffering. At the age of 35, he attained enlightenment on the full moon night in May. Under the อันนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ ต้นอะไรคะ Bodhi tree on the bank of the Niranjala River. He traveled from place to place to teach people for 45 years. He died at the age of 80 under the Sala tree on the full moon night in May. Then he became the founder of Buddhism. โอเคอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ At the age of 29 เนี่ยคือประโยคนี้เนาะ He left the palace and traveled to find out how to stop sufferings. At the age of 25, he attained enlightenment on the full moon night in May, under the Bodhi tree on the bank of the Niranjara River. He traveled from place to place to teach people for 45 years. He died at the age of 80 under the Sala tree on the full moon night in May. Then ตรงนี้นะคะ Then he became the founder of Buddhism. ครูอ่านให้ฟังแล้ว นักเรียนลองไป จับใจความแล้วก็แปลให้ได้เนาะสรุปคร่าวๆก็คือพอจะจับใจความได้ว่านะคะเมื่ออายุได้เท่าไหร่คะ29 he ในที่นี้ก็คือเจ้าชายสิทธัตถะเนาะ left นะคะ left ก็คือออกจาก the place ก็คือพระราชวังนี่เห็นไหมคะเนี่ยตรงเนี้ยคือ Palace นะไม่ใช่ the place นะ Palace ออกจากพระราชวัง and travel ก็ท่องเที่ยวไป and find out how to stop suffering ก็คือการทรมานนะนักเรียนคงเรียนวิชาอะไรคะพุทธศาสนาแล้วเนาะสังคมนะใช่ไหมประวัติของพระพุทธเจ้ากว่าที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ได้ พระพุทธเจ้าก็สู่การค้นพบ find out หลายวิธีด้วยกันนะคะแล้ววิธีหนึ่งก็คือวิธี suffer ก็คือวิธีทรมานด้วยการอดอาหารนะคะ At the age of 35 ออกจากพระราชวัง 29 ปี แล้วก็ enlightenment ก็คือตรัสรู้เมื่ออายุเมื่อพระชนมายุได้ 35 นะคะได้ 35 on the full moon night ในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะคะ in May นะในเดือนนี้ under the Bodhi tree ใต้ต้นอะไรคะเนี่ยต้นเนี้ย On the bank of the Neranjara River ก็คือที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรานะคะ พอตรัสรู้เสร็จแล้วนะคะ he traveled from place to place ก็ สัญจรนะท่องเที่ยวไปเผยแผ่พระศาสนานะคะศาสนา place to place ตัวนี้ก็คือจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง to teach people นะคะสอนประชาชน เป็นระยะเวลา 45 ปี He died ก็คือ สวรรคตเหรอ ถ้าใช้กับพระมหากษัตริย์คือสวรรคตใช่ไหมคะ He died at the age of เท่าไหร่คะ 80 ปี ถ้าใช้กับพระพุทธเจ้า he died นี่ตัวนี้ก็คือปรินิพพานนะคะ ปรินิพพาน under the Sala tree ใต้ต้นสาละ on the full moon night in May เห็นไหมคะ เกิดก็คือประสูติใน on full moon night in May นะคะ ปรินิพพานก็ full moon night in May เหมือนกัน ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานวันเดียวกันนะคะ Then และสุดท้าย he became the father of Buddhism นะคะก็กลายเป็นเรานับถือทุกวันนี้นะคะ ก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ โอเค paragraph สุดท้ายแล้วเนาะเป็นยังไงคะ ให้ตั้งใจฝึกอ่านนะคะ นักเรียนฝึกอ่านไปก็จะชิน ก็จะสามารถอ่านได้ โอเค paragraph สุดท้ายนะคะ action ก็คือการกระทำหรือแสดงนะคะ action แสดงนะคะ good ก็คือสิ่งที่ดี bad ไม่ดีสิ่งเลวนะคะ purify ก็คือชำระล้าง principle ก็คือกฎหรือหลักเกณฑ์ต่างๆ ข้อระเบียบนะคะ โอเค เรามาอ่าน paragraph สุดท้ายกัน Doing good, doing good, stopping yourself from bad action, purifying the mind are the principles of Buddhism. Again, one more times อีกเที่ยวหนึ่งนะคะ Doing good, stopping yourself from bad action, purifying the mind are the principles of Buddhism. จับใจความได้ไหมคะคำศัพท์เนี่ยนักเรียนก็เอาคำศัพท์เนี่ยที่คุณครู ให้ความหมายไว้แล้วเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะคะเอามาลองนะคะแปลเป็นภาษาไทยให้เข้าใจ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ พอนักเรียนแปลออกมาเป็นภาษาไทยให้จับใจความเนื้อเรื่องได้แล้ว ก็ไปตอบคำถามในใบงานที่คุณครูให้ทำโอเคนะคะ ตั้งใจทำนะ ให้ทุกๆคนค่ะ โอเค goodbye, see you soon.